สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอาบน้ำให้กับสุนัขบ้านผมนะครับผม เจ้าปักกระปอมนะฮะแต่ผมมีปัญหากับเจ้าปักนี่แหละครับ เวลาผมเปิดน้ำฮะ มันจะไล่กัดน้ำอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้อาบให้มันเลยนะครับเนี่ยดูมันสิครับ เวลาผมจะอาบน้ำนะครับ มันก็ไล่กัดแต่น้ำนะครับผมทำไมผมไม่ได้อาบเลยฮะ เรียบร้อยครับ จับได้แล้วครับผมมา นอนอาบให้อาบได้ดี
อาบยากไงพักนะฮะ ช่วย มา
หันมา กัดน้ำนั่นแหละปะ
โดนลุมสกรรมดูหน้าดิ
ได้
หน้าแบบโอ้ย
ดูขาดิครับเป็นมัดเลยนะดูดิ
ปอมเรียก มา ดูหน้าดิ
มา
โอ้ยทำหน้าดิ ทำผมเบาๆหน่อยครับ
ไปทำอะไรมาหัวดำปีเลย
ช่วยปอบผมเมื่อกี้
น้ำเย็นเหรอ
ดูหน้าดิ ดู
น้ำเย็น
เนี่ย
หน้า
นะเนี่ย
โดนล็อกดูหน้า ดูหน้าดูหน้าเด้อต่อไปไล่ต่อไป
คุณน้องปาง
นี่ตัวใหญ่ๆในเวลาโดนน้ำเดี๋ยวจะเข้ากันหนูอะ
ดูนะตัวพองๆนะดูดิตัวพองมากเลยนะ
ดูพี่ปอม
ดูฮะเดี๋ยวจะ
เข้าลูกหนูอ่ะ
ใช่ตัวนิดเดียวถ้าเกิดโดนน้ำอ่ะ
จะ ทำให้หมากลายเป็นหนู
ใช่แปลงร่าง
เอาล่ะพี่ปอมจะอาบน้ำแล้วโอ้
ปอมชอบให้อาบน้ำนะ
คนละอย่างกับเมื่อกี้เลยฮะ
ดูดิยืนนิ่ง
ฮะ ฮะ โอ้โหทำไมเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
ต้องทำง่าย
ใช่
พี่ปอมอาบน้ำง่ายอ่ะทุกคนดูสิ
แม่ดูขนปอมดิ
ฮะ
ดูขนปอมดิ
เฮ้ยเขาเรียกสิงโตดูดิ ดูดิดูขนหัวขนหัว
อ๋อ ใช่ใช่นี่แม่ดูนี่
ฮะ
ไลออนคิง
เป็นยา
จะตรงอะไร นี่มันหนูหรือเปล่า เอ๊ะเมื่อกี้จะขนฟูๆนะ นี่คือคุณเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
มา ดูทรงผมดิ
คุณไม่ใช่หมาแล้ว
ไม่ใช่หมาแล้วเป็นหนูลูกหนู
ชอบดูหน้าตาดิพี่
ดูไปดูมาเหมือนแมวที่มันเป็นไม่มีขนอะ
สฟิงสฟิง
แล้วปล่อยมันไม่ไปไหนนะให้มันอยู่น้ำ
ดูดิ
ไหนดูสิ
ไอตัวอะไรไอตัวอะไรเนี่ยไม่น่ารักนะเอ้ย วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็มาอาบน้ำให้หมานะผมเป็นกิจกรรมยามว่างนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับผม วันหยุดผมอาบน้ำให้หมาแล้วเพื่อนล่ะทำอะไรกันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการอบให้กินเลย
ฮะ
ไม่ใช่ครับได้หดแล้วผม
ไส้กรอก ไม่ได้ขนใช่ไหมอ๋อไปเป่าลมโอ้โหตาย
ใช่ไป เดี๋ยว
สภาพดูไม่ได้เลยพี่ปั๊กก็ยังอ้วนอยู่นะแต่นี่แบบพอโดน
ใช่
เตรียมตัวหวีขน
น้ำแล้ว นี่คือตัวอะไรเนี่ยเงยน่ากลัวจริง
เตรียมตัวหวีขนจ้ะ
ที่น่ารัก
เอาผ้าเช็ดหัว
มา ไม่ใช่ว่า
ยังเหม็น
ต้องสาผมละ
ผ้าขี่หมา
มาให้ดูนี่สิทุกคน
ลูกอ่อนลูกอ่อนโอ้ลูกอ่อนลูกอ่อนโอ้ลูกอ่อน หนาวไหมคะ โอ้โหชอบ เออโอ
เออ
โอ้พ่อลูกอ่อน
ไปดูปักเลย
ฮะ
อันนี้ลูกตัวอะไรเนี่ย
นี่ลูกอ่อน
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้เด็กยักษ์ นี่คือเด็กยักษ์
อันนี้เด็กโข่งเหรอ
เตเต เตเต
เตะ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  ปอมบอกอะไรวะ
ดูหน้า เรามาจัดการเจ้าปอมให้มันขนฟูเหมือนเดิมครับด้วย ตัวช่วยนี้ครับ
เครื่องเป่า
ใช่
ใดใช่ไหม
ไป มา
มัน
ยืนอย่างนี้แหละมา
อย่างนี้เหรอ
ใครเห็นอีกแม่
ไททานิก
ตื้อ
ทำอะไร ทำอะไรหมา
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจฟันหน่อยนะดูฟันปักไง
ดูฟันนะ
มีฟันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ มา
ฟันหมานะฟันอ่อนนะ <laughs> ฟัน
กาเอ้ยฟันเพี้ยนเนี่ย ดูดิ
มีนิดนึง อะไรไม่มีอะไรทำกันฮะ เป็นฟันหมากันเนี่ย
บาสแปรงฟันมั่ง นะแปรงฟันมั่งนะกลิ่นปากอย่างแรงอ่ะ
อันนี้แล้วป้อมอ่ะเอ้ยนี่อาปากให้
โอ้โหปอมเคี้ยวยาวนะ
เอา เชือกยาวกว่า
นี่
นี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปักยังลูกปักยังเป็นน้องนะ
น้องเป็นน้อง1 เดือน
ใช่ น้องที่ตัวใหญ่กว่าพี่จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้ของผมนะครับอาบน้ำให้หมานะครับผมนี่ฮะเป่าแห้งเสร็จแล้วนะ2 ตัวเลย
แล้วเราอาบน้ำยัง
ยังเลย
รีบไปดีกว่ามั้งอาบน้ำให้หมาอย่าลืมอาบน้ำตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยอาบตอน3 โมงพี่แค่2 โมงเองอ่ะ
หมากวักหมากวัก
ตั้งแต่เช้าอ้าวมีแต่แมวกว่ามีหมากว่า
ให้หมาฟัง
หมากวักเอาเงา
หมากว่าเอาบ๊ายบายดีกว่านะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
วันหยุดทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
ครับบ๊ายบาย